มีการลักลอบขายบุหรี่ไฟฟ้ากันนะครับ ซึ่งสถานที่ที่ตำรวจได้มีการสืบทราบมาก็คือเป็นโกดังแห่งหนึ่งนะครับ อยู่ภายในซอยลาดปลาเค้า สี่สิบแปดเขตลาดพร้าว
อืม
กรุงเทพมหานคร หลังจากที่สืบทราบตำรวจก็เลยนำกำลังไปซุ่มดู ซึ่งช่วงที่ไปซุ่มดูนี่นะครับ ก็ไปเจอภาพมีวัยรุ่นชายขี่รถจักรยานยนต์มา แล้วก็จอดที่บริเวณด้านหน้าโกดังแห่งดังกล่าวนะครับ หลังจากนั้นก็คือมีผู้หญิงถือกล่องพัสดุออกมาพร้อมกับแนบเงินให้จำนวนหนึ่ง แล้วก็ยื่นให้กับผู้ชายที่มารับกล่องพัสดุนี้นะครับ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็นะครับได้มีการเข้าไปจับกุมตัวนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าภายในกล่องพัสดุเนี่ยมันมีบุหรี่ไฟฟ้า เพราะฉะนั้นก็ถือว่าชัดเจนจับได้แบบคาหนังคาเขากันเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ อืม
เรื่องนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ ได้มีการบุกค้นโกดังบุหรี่ไฟฟ้า ยึดได้กว่า สองพัน ชิ้นเลยทีเดียว โดยมีผู้ต้องหาอายุ สิบแปด ปีถูกจับกุม ขณะกำลังแพ็คสินค้าเตรียมจัดส่งให้กับลูกค้า โดยมียอดขายค่อนข้างสูงเลยทีเดียว อยู่ที่ประมาณหลักล้านบาทต่อเดือนครับ ยังคงเดินหน้าจับกุมได้อย่างต่อเนื่องนี่เลยครับของกลางอย่างที่เห็นที่สามารถยึดได้กว่า สองพัน ชิ้น
ค่ะ
ก็มีทั้งบุหรี่ไฟฟ้า มีทั้งน้ำยานะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนั่นเองครับ คือคนที่ทำลักษณะแบบนี้เนี่ยแน่นอนวันใดวันหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่ามันผิดกฎหมายก็ต้องถูกจับกุมอย่างแน่นอน ที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าบก.ปคบ.ครับ ท่านพลตำรวจตรีพัฒนศักดิ์บุปผาสุวรรณ ผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค แถลงผลจับกุมนายวีรพัฒน์อายุ สิบแปด ปี พร้อมด้วยของกลางเป็นบุหรี่ไฟฟ้ากว่า สองพัน ชิ้น โดยสามารถจับกุมได้ที่โกดังแห่งหนึ่ง อยู่ที่ย่านลาดปลาเค้า สี่สิบแปด เขตลาดพร้าว กรุงเทพมหานคร นี่คงเป็นนะครับที่เขาเรียกว่าเป็นโกดังนะคุณแนนจริงๆมันก็คือน่าจะเป็นบ้านนี่แหละ
ค่ะ
แล้วก็ดัดแปลงนะครับ
อืม
ก็คือมาให้เป็นโกดังนั่นเองครับ แล้วก็ภายในบรรจุนะครับบุหรี่ไฟฟ้าอย่างที่เห็นเลยนะครับ ก็บรรจุอยู่ในลังนะครับจำนวนมากนั่นเองครับ พลตำรวจตรีพัฒนศักดิ์กล่าวนะครับว่าก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่สืบทราบว่าโกดังในซอยลาดปลาเค้า สี่สิบแปด ลักลอบจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าให้แก่เด็กและเยาวชน จึงได้มีการนำกำลังไปซุ่มดู และก็พบวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดบริเวณหน้าบ้าน จากนั้นก็มีหญิงสาวเดินถือกล่องพัสดุยื่นให้ พร้อมรับเงินจำนวนหนึ่งนะครับ เจ้าหน้าที่ก็เลยแสดงตัวเข้าตรวจค้น พบว่าภายในเนี่ยนะครับเป็นบุหรี่ไฟฟ้า จากนั้นก็เลยเข้าตรวจค้นโกดัง แล้วก็พบนายวีรพัฒน์กำลังแพ็คบุหรี่ไฟฟ้าเพื่อเตรียมส่งให้กับลูกค้า จึงทำการตรวจยึดบุหรี่ไฟฟ้า ชนิดสูบแล้วทิ้ง สองพัน ชิ้น รวมมูลค่าของกลางประมาณกว่า หกแสน บาทนั่นเองครับ สอบสวนนายวีรพัฒน์ให้การรับสารภาพว่าบุหรี่ไฟฟ้าทั้งหมดนี้เป็นของตนเองนำมาจำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับ ยอดขายตกเดือนละ หนึ่ง ล้านบาท เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาขายสินค้าที่มีคำสั่ง ห้ามผลิตเพื่อขาย ห้ามขายหรือให้บริการสินค้าบารากู รวมถึงบารากูไฟฟ้า หรือบุหรี่ไฟฟ้า หรือน้ำยาสำหรับเติมบุหรี่ไฟฟ้า หลังจากนั้นนะครับตำรวจนำตัวส่งพนักงานสอบสวน เพื่อดำเนินคดีตามขั้นตอนตามกฎหมายต่อไปนั่นเองครับ พลตำรวจตรีพัฒนศักดิ์กล่าวอีกนะครับว่าขอเตือนไปยังผู้ที่คิดจะขายบุหรี่ไฟฟ้า หรือน้ำยาสำหรับเติมบุหรี่ไฟฟ้าให้ทราบว่า การกระทำดังกล่าวถือว่ามีโทษหนัก นั่นก็คืออันนี้จำเอาไว้เลยนะครับ โทษสูงจริงๆ
ค่ะ
จำคุก สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ทั้งนี้หากพี่น้องประชาชนพบเห็นการกระทำดังกล่าว ก็สามารถแจ้งเบาะแสได้ที่สายด่วนกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค หรือว่าบก.ปคบ.อันนี้เกี่ยวข้องกับผู้บริโภคนะครับ โทรไปได้เลยที่ฮอตไลน์สายด่วน หนึ่งหนึ่งสามห้า ได้ตลอดเวลานั่นเองครับ
คืออันนี้เป็นการเตือนไปยังผู้คิดที่จะจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้านะคะ หรือว่าผู้ที่ให้บริการบุหรี่ไฟฟ้าด้วย เป็นความผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคฉบับที่ สี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โทษหนักจริงๆ นอกจากกรณีของผู้ขายแล้วเนี่ย กรณีผู้นำเข้าบุหรี่ไฟฟ้าก็มีความผิดเช่นเดียวกัน คุณผู้ชมค่ะ โทษจำคุกเนี่ยสูงถึง สิบ ปีนะคะ จำคุกไม่เกิน สิบ ปี ปรับเป็นเงิน ห้า เท่าของราคาสินค้าหรือทั้งจำทั้งปรับ นอกจากนี้นะคะ ยังมีความผิดตามพระราชบัญญัติศุลกากรด้วยมาตรา สองร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งอันนี้ก็มีโทษจำคุกไม่เกิน สิบ ปี หรือปรับไม่เกิน ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แล้วก็สุดท้ายค่ะ ผู้ที่ครอบครองหรือรับฝากเอาไว้ ไม่ใช่ว่าคุณจะปฏิเสธฉันไม่ใช่ผู้ขาย ฉันไม่ใช่ผู้นำเข้า แต่ผู้ครอบครองหรือรับฝากเอาไว้มีความผิดเช่นเดียวกันนะคะโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับเป็นเงิน สี่ เท่าของราคาสินค้า หรือทั้งจำทั้งปรับด้วย อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้า เพราะตอนนี้เนี่ย เริ่มมีมาตรการที่จริงจังแล้วก็เข้มข้น เพราะว่าเรื่องของอายุของผู้ที่ใช้ อายุของเอ่อคนที่ขายก็เริ่มน้อยลงแล้วก็บริเวณสถานที่ที่ขายบางทีเนี่ยมาขายที่บริเวณหน้าโรงเรียนด้วย
ครับ
แล้วผลกระทบจากเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้ามันก็เป็นผลกระทบที่ส่งผลต่อสุขภาพที่ร้ายแรงจริงๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นบ้านไหน ที่มีเด็กเยาวชน อันนี้ต้องระมัดระวังคอยสอดส่องเป็นหูเป็นตา แล้วก็เหมือนที่คุณอั้นบอกนะคะ ใครที่พบเห็นหรือพบเจอเบาะแสนะคะ สามารถแจ้งไปได้ที่สายด่วนกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค หนึ่งหนึ่งสามห้า ได้ตลอดเวลานั่นเอง